สวัสดีครับทุกท่านวันนี้อยู่กับผมเมโลดี้เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้มาสู่กับ Guitar Girl part ที่เก้านะครับผมนี่ก็เป็น part ที่ที่แบบว่าเอาจริงๆนะคือผมห่างหายไปประมาณสักสองวันนะครับผมก็นี่ก็เป็น part ที่เก้าเหมือนกันนะครับผมก็ เราจะมาอ่านเนื้อเรื่องกันต่อเลยนะครับผมพอดีผมก็มีคอมเมนต์บางคอมเมนต์ก็เป็นคอมเมนต์ที่ดีนะบางคนก็เออคอมเมนต์แบบที่เหี้ยก็มีก็ช่างแม่งแล้วกันนะผมก็ไม่สนใจแล้วเพราะว่าผมก็มาทำถึงขนาดนี้แล้วนี่ก็เป็น part ที่เก้านะครับผมมาเราก็มาอ่านกันต่อเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะอ่านที่จริงผมจะจะอ่านของเพื่อนบ้านโมอาก่อนนะครับผมเพราะว่า แน่นอนความหมั่นไส้ส่วนตัว นะครับผม เธอดูประหม่ามากเลยนะตอนอยู่หลังเวทีแต่พอขึ้นไปไปบนเวทีแล้วเธอกลับทำได้ดีมาก ขอบใจนะฉันประหม่าไปจริงๆส่วนเธอก็เล่นเปียโนเก่งจริงๆนะ เออฉันยังแสดงฝีมือได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่นะ เปียโนที่ฉันเล่นยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เฮ้ยฉันว่าเธอสุดยอดแล้วล่ะ เธอมั่นใจในตัวเองแถมไม่ประมาทด้วยเธอทำให้ทุกคนประทับใจมากเลยล่ะก็ไม่น่าทึ่งขนาดนั้นหรอกไม่ว่ายังไงเธอแสดงได้ดีมากขอให้สนุกกับเพื่อนๆนะ เธอก็เหมือนกันนะโมอาโอเคครับผมมาแล้วโมอาคนแรกก็รู้สึกแบบอ่ะเริ่มสร้างพันพันธมิตรที่ดีนะครับสวัสดี ฉันชอบการแสดงของเธอมากเลยเยี่ยมมากขอบคุณค่ะ ฉันรู้ว่ารุ่นพี่เรียนหนัก แต่ก็ยังมาอุตส่าห์ดูการแสดงของฉันไงสิเพื่อน เพื่อนๆของฉันน่ะชอบฟังเพลงของเธอมาดูการแสดงของเธอด้วยกัน การที่ได้ฟังเธอเล่นสดมันดีกว่าตั้งเยอะเลย ขอบคุณค่ะมากค่ะ ฝากขอบคุณเพื่อนๆของรุ่นพี่ด้วยนะคะได้เลยถ้าเธอสนุกกับงานโรงเรียนนะถ้าเธอจะแสดงสดอีกเมื่อไหร่มาชวนฉันดูด้วยนะ โอเคค่ะเรียนหนังสือก็สู้ๆนะคะโอเคครับผม รุ่นพี่กลับไปแล้วต่อไปหัวหน้าแอมเบอร์เฮ้ยสาวน้อยนักกีตาร์ฉันดูแสดงด้วยล่ะ เยี่ยมมากเลยที่ได้ฟังเธอเล่นสด ขอบใจนะแอมเบอร์ แถมเธอไม่ชอบให้บอกฉันว่าส่งใบสมัครไปแล้วตอนที่ครูบอกนักเรียนห้องฉันช็อกมากเลย ก็ ฉันอยากส่งใบสมัครด้วยตัวเองน่ะ และฉันอยากจะเซอร์ไพรส์เธอด้วย เฮ้ยเป็นเซอร์ไพรส์ที่นั่นแหละ ฉันภูมิใจในตัวเธอจริงๆเอาละขอให้สุขกับงานโรงเรียนนะฉันต้องกลับไปทำงานแล้ว พอเสร็จแล้วฉันจะเจอไอ้นี่นะกันนะ สู้ๆจ้ะก็คือพอเสร็จแล้วจะไปแวะนะครับผมอืมเบอร์ก็ยิ้มครับผม ต่อไปคนที่สี่ครูประจำชั้นนะครับเยี่ยมมากพอฟังเธอเล่นสดแล้วยิ่งประทับใจกว่าเดิมอีกขอบคุณค่ะ หนูประหม่ามากเลย จริงเหรอ เธอทำได้ดีมาก จนฉันไม่ทันสังเกตเลยล่ะ โอ้โห รูป <laughs> โอ้ รูปแบบ เอ้ย ได้อยู่ นี่คือตัวเราเนาะ หืม เอ้ย แต่ แต่สีหน้าเหมือนแบบ แบบเครียดๆนิดนึงนะ คือแบบตึงๆตึงนิดนึง แต่ว่าเล่นดีมาก เอาจริง อ้าว เธอเฉิดฉายบนเวทีจริงๆ น่าประทับใจมาก เก่งมาก ขอให้ส่งงานโรงเรียนนะ ไว้เจอกันทีหลัง โอเคค่ะ โอเคครับผม มีรูปครับผม ก็เป็นรูปของ โอ้โห มีอยู่สามสี่ ตอนนี้มีอยู่ทั้งหมดสิบรูปด้วยกัน ยังเหลือของเพื่อนของจอยอีกนะครับผม เยี่ยมมาก เธอเห็นปฏิกิริยาของทุกคนหรือเปล่า มันช่างล้ำค่าจริงๆ ที่จริงคือฉันจำไม่ได้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง พอขึ้นไปเวทีแล้วฉันประหม่าสุดๆ เธอแน่ใจเหรอ เพราะเธอทำได้สุดยอดเลย ฉันภูมิใจในตัวเธอจริงๆ อ่า ฉันถ่ายคลิปการแสดงของเธอไว้ด้วยนะ โอ้โห อะไรนะ ฉันไม่อยากดู <laughs> เอาน่า ฉันจะโพสต์ลงโซเชียลมีเดียให้คนอื่นเห็น ฮ่าฮ่า ยังไงฉันก็ไม่ดูอยู่ดี จอย ฉันว่าเราไปนั่งกับเพื่อนห้องเราหลังจากแสดงเสร็จแล้วนะ ตอนนี้เธออยู่ไหน อ๋องั้นเหรอ ฉันจะไว้ที่นั่งให้เธอไว้แล้วฉันจะไปหานะ เธอรอฉันอยู่หน้าหอประชุมได้ไหม เราจะไปเจอกันตรงนั้น โอเค แล้วเจอกันจ้า โอเคครับผมก็ โอ้โห เป็นการสนทนาที่แบบว่าสุดยอดแล้วครับผมผ่านไปสี่นาที แต่เป็นการสนทนาที่แบบว่า อืม สุดยอดมากเลยนะครับผม ก็จะมีรูปอีกสองรูปก็คือรูปของน้อง อ่า น้องที่เราเล่นกับ ตัวละครที่เราเล่นอยู่เหมือนกันนะครับผม ก็รู้สึก เออ ดีใจอยู่เหมือนกัน เอาของขวัญครับ ตอนนี้เนื้อเรื่องก็น่าจะใกล้จะถึง น่าจะใกล้จบแล้ว เพราะว่าดูจากสภาพแล้วคือหนึ่งแบบ เออ เนื้อเรื่องแบบ มันเริ่มแบบไอ้นี่แล้ว ล็อกอินเข้าสิบวันครับผม เพราะว่ารู้สึกเนื้อเรื่องคือแบบเริ่มจะไปถึงจุดจบละ ใกล้ละ คือใกล้จะถึงละ แต่ว่าเรายังปลดล็อกเพลงไม่ครบนะครับผม โอเค เราจะอัพไปที่ร่องรอยการใส่ลมต่อ อัพครับ โอเค หมดแล้วละประเด็น <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะไปที่เพลง อ๋อ มีของขวัญอีกครับ เวลาที่เปล่าเปลี่ยว ผมก็ยังไม่ได้อัดเพลงเหมือนกันเลยนะน่ะ จริง สงสัยต้องอัดแล้วล่ะ เพราะว่าคลิปมันเยอะแล้วด้วยประเด็น โอเคครับผม เราจะอัพเพื่อความชุ่มชื้นของจอเยอะๆก่อนเลย โห อัพได้แค่นี้ <gasps> ปะโถ โอเค อัพนี่ครับผม พนักงานใหม่สู่อา โอ้ พนักงานใหม่สู่อาก็อัพได้แค่นี้จริงด้วยอ่ะ โอ้โห ไม่อ่ะ ประเด็นคือ อ้าย หมดยังเนี่ย โอเค เนื้อเรื่องก็ยังไม่เพิ่ม โอเคครับผม อัพเลเวลสองแล้วนะกีตาร์อัพอัพอัพ โอเคยังไม่ถึงไหนประเด็น ประจำชั้นครับโอเคยังอัพ รุ่นพี่เพิ่งเงียบขรึมเพื่อนบ้านโมอาเพื่อน L เออเพื่อน L ยังไม่ได้อัพเลยประเด็น โอเค เออน่าจะเอ้ยมีของมาดูก่อนดูก่อน รับครับสุดยอดโอเค เดี๋ยวเราจะไปที่ที่จริงเราจะอัปเกรดที่นี่เลยที่จริงผมเห็นลูกอมอยู่นี่นี่นี่ผมเห็น เนี่ยผมรอโต๊ะขาตั้งกับนาฬิกาปลุกใช้ร้อยหนึ่งอ๋อ อย่างเยอะเลยโอเคเราก็มาฟาร์มก่อนแป๊บนึงคือเกมนี้มันต้องฟาร์มด้วยไง จริงๆเกมนี้ต้องฟาร์มเป็นหลักนะ รับหัวใจดวงใหญ่ยี่สิบดวง โอเครับมาเลยอือหือ ขอหัวใจดวงใหญ่หน่อยขอหัวใจดวงใหญ่หน่อย ขอหัวใจดวงใหญ่หน่อยโอเคมาโอเคครับผมมาวันนี้ก็กดรัวๆเลย น่าจะใกล้ใกล้จะมั้งเนี่ยอีกสองดวงเองขออีกสองดวงขออีกสองดวงขออีกดวงเดียว ดวงเดียวอยู่ไหนดวงเดียวอยู่ไหนขออีกดวงนึงขออีกดวงนึง ตอนนี้ก็โอ้โหดาวตรงนั้นก็ขึ้นรัวๆเลย อีกดวงนึงโอเคได้ดวงหนึ่งเรียบร้อยรับครับผม อืมเรียบร้อย อ่ารับเรียบร้อยต่อไปของครูประจำชั้นตั้งค่าเกมเป็นภาษาอังกฤษหนึ่งครั้งชมโฆษณาหนึ่งครั้งแตะอีกห้าร้อยครั้งโอ้โหไอ้แตะห้าร้อยครั้งนี่คืออย่างเยอะ โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะไปอัพที่จริงเราจะอัพที่ผมจะอัพที่เพื่อนบ้านโมอาแล้วกัน โอเคครับผม นี่มาแล้วโอเค ฉันมีบางอย่างจะพูดกับเธอ พอจะมีเวลาไหม ได้สิ มีอะไรเหรอ ก็แบบว่าที่เธอพูดคราวที่แล้วน่ะเอ่อก่อนอื่นเลยฉันอยากจะขอโทษเธอ ขอโทษนะ อือทำไมล่ะ หมูอาเงียบครับเกิดอะไรขึ้น ที่ฉันทำตัวหยาบคายกับเธอไง ฉันทำตัวไม่น่าสนใจอะไรเลยทำตัวเหมือนเป็นตัวเองเป็นศูนย์กลางของโลก นั่นเป็นสิ่งที่ฉันถูกสั่งสอนมาและฉันเชื่อว่ามันเป็นเรื่องที่ถูกต้อง อ๋อ ก็คือเหมือนแบบ พ่อแม่น่าจะถูกบ่มอ่ะคือแบบคือเข้าใจนะว่าเด็กอ่ะ คือเด็กบางคนอ่ะเวลาถูกบ่มถูกสั่งสอนอ่ะ แล้วเวลาแบบอยู่ในชีวิตจริงอ่ะ ตัวเองจะเป็นใหญ่อะไรแบบว่าเหมือนยิงอ่ะเออแต่ว่าพอไปไปมามาปุ๊บคือคนที่เราเล่นอ่ะเหมือนจะทำให้แบบว่าปมของเพื่อนบ้านโมอากำลังค่อยๆหลุดทีละนิดทีละหน่อยละ ง่ายๆคือเราต้องทำให้ปมของ โมอาหลุดถ้าทำปมของโมอาหลุดได้ก็แสดงว่าจะเป็นเพื่อนกันที่ดีแบบน่าจะเป็นเพื่อนกันที่ดีระดับหนึ่งเพราะว่าโมอาก็เหมือนแบบ น่าจะมีเรื่องค้างคาแล้วเขาจะมาพูดด้วย ไม่เป็นไรหรอก ไม่ได้ฟังฉันเถอะ เออก็ได้ จากประสบการณ์ครั้งนี้มันทำให้ฉันรู้ว่าฉันเป็นคนใจคอกับใจคับแคบ ฉันได้เรียนรู้ว่าความมั่นใจอย่างเดียวมันไม่พอ ที่จะทำให้คนคนหนึ่งเล่นดนตรีเก่งได้ ทุกคนล้วนมีความต่างแต่ฉันดันทุรันที่จะพูดมุมมองของฉันเอง นั่นไม่มีใครอยากให้ไม่นั่นคือแบบโหเดี๋ยวเดี๋ยวเยอะเยอะเยอะเกิน เออเดี๋ยว ฟังนะคืออ่านไม่ทัน <laughs> อ่านไม่ทันเดี๋ยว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 โอเคครับผมก็คือนั่นไม่มีอันนี้เขาน่าจะอยู่แล้วนะนั่นทำให้ไม่มีเคยอยากคือไม่อยากพยายามรับฟังหรือเข้าใจฉันเลยฉันมันขวานผ่าซากเกินไป มีคนคิดว่าฉันขี้ประชดทั้งทั้งที่ที่จริงฉันเป็นพูดคนพูดตรงเท่านั้นแต่เธอกลับเข้าใจฉัน ขอบคุณนะแล้วก็ฉันคิดว่าเธอน่ะพิเศษมากเลย ฉันคิดอย่างนั้นจริงๆ ฉันอยากจะรู้จักเธอให้มากกว่านี้ หมายถึงเธออยากจะเป็นเพื่อนกับฉันเหรอใช่แล้วล่ะ ไหนสิขอบคุณนะที่เปิดอกคุยกับฉันน่ะ หวังว่าเราจะเป็นเพื่อนที่ดีกันต่อกันได้ฉันก็ด้วย ฉันขออะไรแลกเปลี่ยนด้วยได้ไหม อะไรล่ะ ถ้ามันเกี่ยวกับพูดความชั่วใจฉันจะพาอยู่นะแต่คงไม่ได้เปลี่ยนกันง่ายๆหรอก ฉันไม่มีปัญหาเรื่องนั้นเลยนะ เธอช่วยพยายามเป็นเพื่อนกับจอยได้ดูไหมอ่า เพื่อนของเธอนั่นเหรอ จ้าจอยเป็นเพื่อนรักของฉันเอง เธอก็เหมือนกัน ฉันอยากให้พวกเธอสองคนสนิทกันนะ โอ้ นั่นก็อยู่ที่เพื่อนของเธอด้วยแล้วกันนะฉันรู้สึก ฉันไม่ได้รู้สึกดีแล้วก็ไม่รู้สึกเกลียดอะไรกับเพื่อนของเธอหรอก แล้วถ้าเพื่อนของเธอไม่อยากสนิทด้วยล่ะจะทำยังไงอืม ฉันเองก็จะพยายามเหมือนกัน ก็ได้ถ้าเธอพูดอย่างนั้น ฉันก็พยายามที่ดีที่สุดในฐานะเพื่อนของเธอแล้วกันคอยดูนะ ได้เลยฮะขอบคุณนะ อ๋อ โอเคเพื่อนบ้านโมอารู้สึกแบบอยากจะเป็นเพื่อนกับ คือเราตัวเราต้องทำให้แบบว่าจอยกับโมอาต่อไปเป็นเรื่องจอยของโมอาเนาะโอเค นี่เธอ มีอะไรเหรอ เกิดขึ้นว่าโมอาริมน่ะเธอส่งข้อความมาฉันฉันฉัน <laughs> โอ้ยทำไมเธอส่งข้อความมาหาฉันเฉยเลยอ๋อก็เขาบอกว่าจะส่งข้อความมาหาเธอแล้วก็มีคนส่งมาจริงๆเออนี่เธอไปคุยกับเยนนั่น เมื่อไม่นานนี่เหรอนี่เธอกับโมอาเป็นเพื่อนซี้ตั้งแต่เมื่อไหร่จู่ๆก็ส่งข้อความมาหาฉันเนี่ยแต่ทำไมกันอยากจะมีเรื่องกับฉันหรือไงอ๋อเออ ฉันคิดว่าเขาไม่ทำแบบนั้นหรอก งั้นทำไมอ่ะเธอรู้อะไรอีกหรือเปล่า แบบว่าก่อนนี้ฉันคุยกับเขามา เขาบอกว่าอยากจะเป็นเพื่อนกันแล้วฉันตอบตกลงไปน่ะอะไรนะ หลังจากที่พูดอะไรกับเธอเนี่ยนะ ยายน่าใจแล้วกับเธอแล้วจู่ๆมาอยากเป็นเพื่อนกับเธอเนี่ยนะแล้วเขาได้ขอโทษเธอหรือเปล่าอืมเขาขอโทษ <laughs> ใช่ โอ้ยติดครับอืมเขาก็ขอโทษฉันก่อนละ ฉันไม่คิดว่าเขาเป็นคนเลวร้ายอะไรนะ เขาช่วยฉัน ด้วยซ้ำไปนะหลังจากเรื่องที่ผ่านมาอย่างนั้นก็เป็นเรื่องฝ่ายที่ขอโทษจริงๆนั่นแหละฉันเดาว่าพอมีสัมมาสำนึกอยู่บ้าง แต่ฉันก็ไม่ชอบยายนั่นอยู่ดีเดี๋ยวนะยายนั่นมาขอโทษเธอ แต่ยังโกรธฉันอยู่นะไม่หรอกฉันไม่คิดอย่างนั้นนะฮะ ลองคุยกับเขาดูสิ ใช่ยายนั่นมาหาเรื่องฉันแล้วก็ ฉันจะเลิกคุยไปเลยนะเดี๋ยวฉันกลับมาเอาเลยครับ <laughs> จอยกับโมอาเหมือนแบบจะเถียงกันนะแบบโอ้ก็โอเค แต่ในฐานะเพื่อนเนาะ อืมต้องทำ โอเคอัพครับตอนนี้อัดไปอยู่สิบสองนาทีเดี๋ยวผมขอทำการตัดคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมเพราะว่ามันน่าจะหมดแล้วล่ะนะครับโอเคซึ่งคลิปนี้ไปก่อนนะครับผมใครสนใจสามารถฝากกดไลค์ฝากกด sub ไม่ได้ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผมถ้าเกิดผิดพลาดอะไรจริงๆโปรดขออภัยอย่างยิ่งเลยนะครับผมแล้วก็สามารถคอมเมนต์ได้กันเลยนะครับผมแต่ถ้าเกิดเป็นคอมเมนต์ที่เหี้ยเกินนะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเจอ ปักหมุดแน่นอนเพราะว่าผมจะไม่ไว้หน้าเหมือนกันนะครับผมเพราะว่า โดนมาแล้ว นะครับผมถ้าเกิดใครที่แบบว่าคอมเมนต์บอกเออคลิปนี้เกิดอะไรขึ้นคลิปนี้เสียหรือว่า เอ่อเกิดอะไรขึ้นอะไรประมาณเนี้ยอืมเดี๋ยวผมจะทำการปรับปรุงให้อย่างดีนะครับผมผมจะทำเต็มที่ทำให้ทุกคนได้รับชมและได้ดูกันนะครับผม โอเคซึ่งคลิปนี้ไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย